อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
เนย์มาร์แสดงความปรารถนาว่าต้องการเล่นร่วมกับลีโอเนล เมสซี่และคีเลียน เอ็มบัปเป้ต่อไปในฤดูกาลนี้ กองหน้าทีมชาติบราซิล มีข่าวย้ายทีมต่อเนื่องในหน้าร้อน โดยสื่อฝรั่งเศสรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงพยายามหาทางปล่อยเนย์มาร์เพราะต้องการลดเพดานค่าแรงภายในทีม กระนั้นหลังจบเกม ที่แปแชร์เอาชนะนองไปได้ สี่ศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เนย์มาร์ซึ่งทำคนเดียว สอง ประตูระบุว่า ตัวเองต้องการลงสนามร่วมกับเมสซี่และเอ็มบัปเป้ต่อไป มันเป็นเกมที่ดี ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนในทีม ท้ายที่สุดก็มีถ้วยแชมป์ติดมือ เพราะพวกเราต้องการได้มันมาครอง ผมไม่คิดเช่นนั้น เมื่อถามถึงผลงานที่ดีของเมสซี่ในนัดล่าสุด คนอื่นพูดกันไปต่างๆนานามากมาย โดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวัน เลโอก็ยังคงเป็นเลโอเช่นนั้นตลอดไป เขาจะไม่เปลี่ยนแปลง และเขายังเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างอยู่เสมอ ผมมองว่าฤดูกาลนี้ พวกเราทั้งสามจะยังอยู่ด้วยกัน และนั่นจะทำให้มันดำเนินไปได้ด้วยดี หากเคลียนและเลโอและผมมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ แปแชร์ก็จะดีตามไปด้วย เกมที่ผ่านมาเนย์มาร์ทำสองประตู ส่วนเมสซี่ทำได้หนึ่งประตู ส่วนอีกประตูมาจากผลงานของเซอร์คิโอรามอส ซึ่งทางเอ็มบัปเป้ไม่ได้ลงสนามเพราะติดโทษแบน คริสตอฟ กาลติเย่เทรนเนอร์ของแปแชร์กล่าวชมลูกทีมที่มีความพยายาม และแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทเป็นอย่างมาก ปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะนองประขาดลอย สี่ศูนย์ ในเกมโตเฟ่เดอเชปิยงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยที่เนย์มาร์ทำคนเดียว สอง ประตู ที่เหลือเป็นผลงานของเมสซี่และรามอส หลังจบเกม กุนซือวัย ห้าสิบห้า ปี กล่าวชมผลงานลูกทีม โดยเฉพาะความพยายามและทุ่มเทที่ใส่ลงไปในสนาม รวมไปถึงการทำงานที่ร่วมกันที่ยอดเยี่ยม พวกเรามีเกมที่ตึงเครียดอย่างมาก พวกเราคาดหวังไว้แล้วว่ามันจะเป็นเกมที่ยากลำบาก ผมชอบข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเราจัดการเกมไปพร้อมกับความตั้งใจ ความมุ่งมั่น และเอาจริงเอาจังกันอย่างยอดเยี่ยม พวกเราสร้างโอกาสที่ดีบางจังหวะในช่วงต้นเกม พวกเขาก็มีหนึ่งหรือสองครั้ง ซึ่งดอนนารุม่าก็ทำการป้องกันได้ดี พวกเรามีความต่อเนื่อง ผมเห็นบรรดานักเตะพยายามกันอย่างมาก ในการทดแทนตำแหน่งกันและกัน ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผม มันทำให้พรสวรรค์ถูกแสดงออกจากเบื้องหลัง มันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยม มันเป็นเรื่องที่ดีที่นำแชมป์กลับไปยังฝรั่งเศส ผมคิดว่าฤดูกาลที่ผ่านมาแปแชร์ โดนเล่นงานหลังจากคว้าแชมป์ไปครอง นักเตะเหล่านี้เป็นผู้เล่นที่ผมสังเกตมาเยอะมาก คนที่ผมเคยพูดคุยด้วย กลุ่มต้องมีไดนามิกและเล่นเป็นทีม สำหรับตอนนี้พวกเราทำมาได้แล้ว สี่ถึงห้า สัปดาห์ มันเป็นไปได้ด้วยดี แรงทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสใกล้คว้าตัวโฟลารินบาโลกุลกองหน้าดาวรุ่งอาร์เซนอลไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล บาโลกุลเป็นเด็กฝึกจากอะคาเดมี่อาร์เซนอลโดยตรง ฤดูกาลที่แล้วอยู่กับทีม ก่อนถูกปล่อยให้กับมิดเดิลสโบในลีกแชมเปี้ยนชิพยืมไปใช้งานในครึ่งหลังของฤดูกาล ฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากนี้ โอกาสของดาวยิงรายนี้ไม่น่าจะมีมากนัก เพราะอาร์เซนอลได้คว้าตัวกาเบรียลเคซุสมาร่วมทีม อีกทั้งได้ต่อสัญญากับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียออกไปเพิ่ม ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังรายงานว่าตอนนี้แรงกำลังจัดการรายละเอียดต่างๆกับอาร์เซนอล เพื่อปิดดีลยืมตัวไปร่วมทีมเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล คาดการณ์กันว่าการตรวจร่างกายของบาโลกุลที่ก่อนหน้านี้ได้รับข้อเสนอจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีก จะมีขึ้นในต้นสัปดาห์หน้า ฟิลิป เกลมอง ออกโรงแนะนำให้เบอนัว บาดิเชียน อยู่กับโมนาโกอีกหนึ่งฤดูกาล แม้ว่าจะได้รับความสนใจจากทีมใหญ่หลายสโมสร แนวรับวัย ยี่สิบเอ็ด เคยตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ทั่วยุโรปอาทิเช่น เชลซี แมนยูไนเต็ด เซบีย่า และบาร์เซโลนา แต่โมนาโกพร้อมรั้งนักเตะให้อยู่กับทีม และตั้งราคาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโร เมื่อสอบถามไปยังเกลมองถึงอนาคตของบาเดชิลในหน้าร้อนนี้ เทรนเนอร์ใหญ่รายนี้ระบุว่าอยากให้นักเตะเล่นอยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง